ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไก่หนุ่มอีกตัวนะครับที่ เริ่มโตขึ้นมานะครับ ก็ เริ่มเป็นหนุ่มเต็มตัวนะครับตัวนี้ อายุก็เข้า10 ถึง 11 เดือนแล้วนะครับ ก็ ออกมาสีสัน หาง รูปทรงนะครับหงอน ก็เต็มร่างแล้วนะครับตัวนี้ กำลังคึกจัดนะครับตัวนี้ ก็ไล่กวด ไก่รุ่นๆไล่กวด ตัวแม่ไก่นะครับ แต่ว่าเขาก็ ยังเป็นไก่หนุ่มครับ มันจะมี พ่อไก่ที่เป็นคอกพี่ๆเขาเนี่ย คอยคุมเชิง เหมือนว่าจะทำตัวเป็นจ่าฝูงคุมอยู่นะครับ ตัวนี้เขาจะปอๆอยู่รอบๆนะครับ ตัวนี้ออกมาเป็นสีเหลืองนะครับ สร้อยออกมาปลายสร้อยเนี่ยจะเป็นสีเหลืองจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นหูขาวใหญ่นะครับหงอนใหญ่ ตรงนะครับ ดูสมส่วนสวยงามเลยนะครับตัวนี้ เหนียงนะครับเหนียงใหญ่ยาวเลยนะครับตัวนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเห็น หูครับขาวใหญ่ชัดเจนนะครับเหนียงใหญ่นะครับแล้วก็ หงอนใหญ่ตรงนะครับ นี่ครับ แล้วก็พุ่มหางครับก็เป็นพุ่มหางใหญ่นะครับ หางชัยโค้งงอสวยงามนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าเขานะครับ แล้วก็จะมี นะครับ ตัวแข้งเขานะครับ ก็จะออกเป็นสีเทานะครับ เล็บนะครับออกเป็นเทาดำนะครับ เห็นไหมแต่เดือยเขานะครับเดือยเขานี่ ออกมาเป็น ตอนแรกออกเป็นเดือยคล้ายๆเดือยครุฑนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะ งอกยาวออกมาแล้วนะครับ ก็ จะเป็นเดือยแฝดนะครับ ข้างละ2เดือยนะครับ ครับแล้วก็จะมีตุ่มเล็กๆครับ เหมือนกับจะเป็น เดือยที่3ออกมานะครับแต่ว่าไม่ได้ยาวมากนักนะครับ นี่ หน้าชัดๆ